ว่าพี่จับงานถูกทางแล้วใช่และชอบ คือต้องบอกเลยว่าจริตเรามันมาทางนี้ด้วยจริตจะกล้าเรามันมาแบบนี้ เราปฏิเสธไม่ได้ว่าจริตจะกล้าเรามันเป็นแนวนี้ ใครจะว่าไงก็เรื่องของเขาแต่จริตจะกล้าเรามาอย่างนี้เราทำเราได้เงินนี่ เราเราเราได้เงินนี่เรามั่งคั่งมั่งมีสิเรารวยนี่เราได้เงินนี่สมมติเราต้องไปอวดเราต้องไปสนใจกับคนไหมสมมติ เขาบอกว่ามันเป็นอย่างนั้นสิแต่คุณยังกินแซบนอนหลับ ธุรกิจคุณรุ่งเรืองคุณจะไปคิดอะไรมากกับแค่ กระจุกเดียว มันมาอุดหนุนพอแล้วคนที่มันบ้าให้เราก็ไม่เคยอุดหนุนเราอยู่แล้วแต่คนที่เขาอุดหนุนคือคนที่เขานั่นแหละคนที่เราควรโฟกัสว่า ทำไมเขาถึงมาเขาชอบเพราะอะไรเราพัฒนาตรงไหนยังไงแล้วนี่นู่นเหมือนกันเหมือนกันเรื่องการ ให้พี่เหมือนกันเป็นยังเขาพูดสื่อบัตรเขาตลอดเขาต้องไปคิดว่าต้องไปนั่งเคียวไปยังคนคือด่ากู คนด่าทำไมคนถึงด่ากูตลอดเวลาเพราะคุณน่าโดนด่าจ้ะ ก็ต้องบอกแค่นั้นทำไมฉันถึงโดนด่าตลอดทั้งปีทั้งชาติสมมตินะ อ๋อก็คุณว่ามันมันน่าโดนด่านี่หว่ากูก็ทำตัวให้เขาด่านี่หว่าแต่เพราะแต่ถ้าเราไม่ทำตัวให้เขาด่าใครจะมาด่าคุณอยู่นั่น คนคนเขาคือข้างละขี่ข้างด่าอยู่ดินางสามารถที่อยู่ซื้อเขากระดาถึงว่าไม่ทางหรอกนอกจากเฮ็ดตัวมันหนาดา หนาสะบกก ที่น้ำตาล อยู่ซื้อกุศลามันแต่เฮ็ดตัว
กูยืดซื้อนี่กูยืดซื้อได้นี่
เฮ็ดตัวเป็นถือดาอะไรอย่างเงี้ยอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยมัน
หมายถึงว่าไง
ยกตัวอย่างมาอย่างนั้น
นี่คือคือ
เกิดเป็นน้ำตาลคนด่าทั้งชาติอะไรอย่างเงี้ยก็มึงมันน่าโดนด่าไง มึงต้องรู้จักมึงต้องรู้ต้องรู้จักตัวมึงเองว่ามึงทำไมถึงโดนด่า
สมมตินะ
สมมตินะน้ำตาล
ถ้ามันมีน้ำตาลอยู่ตรงนั้นมันจะเป็นที่
จะไปโทษชะตาโทษ สวรรค์มีมาอย่างโทษจบของมันไม่แต่ด่าก็ด่าสมพรกันจังด่า คือจังแขวงเนี่ยต้องเจอความสื่อด่าว่าเออคนก็บอกว่าบางทีเราพูดพร่ำทำเพลงเกินไปเราจริงจะโดนด่ากระสมเขาด่าล่ะเขามันปากกระแดดสมมติเอาเราก็สมเขาด่าจบ แต่ถ้าเกิดมันตั้งคำถามว่าทำไมฉันถึงโดนด่าตลอดเวลา หรือโดนคนตำหนิตลอดเวลา
จะส่งไป
ก็ถึงมันน่าตำหนิ
เขาส่งเองเขาจะไปกินกินข้าวสวย
หรือมันน่าโดนด่าเพราะเราเป็นคนของสังคม
เออนี่น่าสนใจอยู่
เราเป็นของสังคมปฏิเสธได้ไม่ได้นะถ้าไม่อยากให้คนด่าไปเป็น
ว่า กินเนี่ย
บวชอยู่ในวัดเนี่ยทำกระบอก
คุณแต่เขาอยู่แต่กำลัง
เรื่องน้ำตา
ไม่เป็น
อยู่ในวัดผมไม่อยากถึงคนด่า ให้เขากราบเขาไหว้ผมอยากไม่อยากคนด่าแบบ
เขาอยากกินเลย
แต่พระเขายังด่าเขายังปล่อยอยู่พระบดีเขาก็ยังสาบแซง ส่วนจะเป็น เอาก็จม
รู้สึกแบบ
เนี่ยอยู่ จะบอกเพื่อนว่าสูอย่าไปนั่งพำเพอแล้วเมื่อฝันไรสาราวาสู เกิดมาในพื้นฐานสูคนมีเงินเนี่ยสิกูก็มึงกับมาซ้ำกันได้เปลี่ยนตัวยังกูขึ้นมาเป็นอย่าง มึงต้องคิดเด้ พลังบวกจากตัวเราเอง กำลังใจต้องจากตัวเองอย่าไปคาดหวังจากคนอื่น เพราะสุดท้ายคุณเจ็บท้องคุณต้องกินยาธาตุเอง เพื่อนกินยาธาตุคุณก็ไม่หายเจ็บท้องคุณต้องกลืนยาธาตุเอง เห็นไหม รักเพื่อนรักให้พอดี สุดท้ายกลับรักตัวเองไม่งั้นน่ะเซโลงัง เซโลงัง ถ้าจะมาบอกว่า เรื่องสามสี่ เมื่ออย่างไรไหวฟังมาเลยพี่น้อง คือแบบไปอยู่น้ำเมืองฝรั่งเนาะ เขาก็สอนให้ลูกเต้าเราหลานดูแลตัวเอง เด็กน้อยบ้านเราต้องบ้านเราก็ต้องดูแลสังคมต้องดูสังคมของฝรั่งเป็นตัวเป็นต้นแบบ
อ๋อนี่นี่นี่ นี่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตัวจริง บอกอยากเชิญแม่มาเยือนเวทีโตเกียวสักครั้งอุ้ยขอบพระคุณมากค่ะ ท่านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ได้หลอกนะ อยากไปตัวสั่นเลย <laughs> แต่ต้องมีข้อแม้นะฉันไม่มีช่างแต่งหน้าเธอต้องหาช่างแต่งหน้าให้ฉันนะจ๊ะ แล้วกูเครียดกับช่างแต่งหน้าค่ะ ห้าพันแต่งมาแล้วก็ยังไม่สวยแต่งหน้าทำผมแม่ เข้าใจไหมท่านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ตัวจริงใช่ไหมหล่อชิบหายเลย เนี่ยเขาบอกช่องจริงอยากเชิญแม่มาเยือนเวทีโตเกียวสักครั้ง ดีใจชิบหายเลย ใครจะไปคิดอะกูอายุหกสิบหก แต่มีเชิญฉันไปขึ้นเวทีอะ ฉันร้องเพลงไม่เป็นนะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แต่ถ้าไปเต้นน่ะพอได้ทำตลกอะพอได้ <laughs> ก็พี่เอสุภชัย นางฟ้าน่ารักเมตตาฉัน ที่ฉันไปงานเอแฟร์เขาไม่ได้เชิญฉันฉันไปเองนะนั่นน่ะ
ไผรู้ว่าปุ่มบล็อกเจ้าของช่องตรงไหน หมอยายเลดี้หลายอารมณ์คักมือนี่ เอาก็เขาถึงบอกไงคนเราอ่ะ ถ้าไม่ได้มาเข้ามาศึกษานิสัยอ่ะมันมันไม่รู้หรอกว่านิสัยตัวตนมันเป็นยังไงมันก็ต้องได้ศึกษากันก่อน อืมแขวแหงเบิดแล้วอ่ะแขวแหงเนาะ ก็เก็บภาพห้องนั้นแหละ อ่านอีบัวตมมันถึง ปี๊ดแตก <laughs> มันถึง ออกมาไลฟ์สด <laughs> สองพันหกโดนผอขิงคัก <laughs> ผอไลฟ์แรกๆปล่อยผีขึ้นวือวือบัดนี้ เรื่องผู้บ่าวพ่อใจคัก มองด้วยความเอ็นดู รีวิวอันพญาเซิงเนี่ย นั่งกะหล่อน <laughs> นั่งกะเบานัวหัวมวนนั่งนั่งกะเบานัวหัวมวนของนั่งนะอันนั้นคือนาง เออ เบานัวหัวมวนโจ๊กหนาโจ๊กหลังโจ๊กไปจนอันพออว่า เออพญาเซิงไม่ได้จกนะแต่อี อีเพื่อนพอไม่ใช่เพื่อนพอหรอกแต่เป็นเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนของ บี หนึ่ง บี สอง เออแล้วเราไปเจอกันเออ ก็จะจะว่าเพื่อนก็ไม่ไม่ใช่เพื่อนไง <laughs> ก็ เออเพื่อนของ บี หนึ่ง บี สองนั่งเมานั่งเมาเมานั่งก็ไปโจกโจกพญาเซิงโจกหน้าโจกหลังโจกนั่นโจกนี่ โจกจนวิน ฉันนี่ดึงมือนั่ง นั่งเชียเอาโจกโจกพญาเซิงโจกพญาเซิงแล้วไปโจกตาจ้อยโจกนะโจกซ้ายโจกขวาไว้ปันปอบประมือนั่นนั่งแล้วก็ดึงนั่ง ดึงแล้วดึงอีกวันนี้ไปอันอันอันจกตาจ้อยวันนี้หันไปจกพญาเซิงบัดนี้ เจนเจนเขาว่าโอ๊ยสูสูออกสูสูสูออกไปหาเซิงกันจ้าท่าน สูขัดสูสิจกกันมันไปออกไปเซิงกันจ้ะ มันมันก็เป็น feel สนุกมันมันมันเป็นความทรงจำที่แบบ มันมันเป็น memory ที่ดีมากอ่ะมัน คิดถึงตอนไหนเนี่ยหน้ามันก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันมีความสุขมันมีความสุขแบบเฮ้ยครั้งครั้งหนึ่งแบบครั้งหนึ่งเราเคยได้มาอยู่ตรงนั้นน่ะมันมันมีความสุขมากถึงแม้ว่าวันต่อไปอีกอีก อีกสองวันใช่ไหม อีเลดี้นี่เรียกทัวร์ ทัวร์ลงโอ้ขายบัตรได้ตั้งหมื่นกว่าใบ ทัวร์ลงอีเลดี้ค่ะอีเลดี้สร้างประวัติศาสตร์นะคะ จะดีแล้วเชียวจะดีแล้วเชียว ขอยโทรขอเงินผัว จ้างตาจ้อยมาเบิงคนเดียวแป๊บ เช็คคิวตาจ้อยให้ข่อยแหน่ <laughs> ข่อยอยากตัดคลิปตอนนี้เด้เอาไปตัดเนี่ยต้องไปตัดนะเออ สีชมพูอีหลีเด้อพอหน้าเจ้าเขาความสุขไงความสุขมันกำลังแบบ สื่อสารผ่านทางร่างกายนะคะเป็น body language นะคะ <laughs> พวกข่อยเริ่มสิมั่นใส่เจ้าแล้วเด้อ <laughs> จริงมัน มันเป็นความทรงจำที่แบบเออครั้งหนึ่งอะแม่ครั้งหนึ่ง เราเคยได้สัมผัสมันอะ คือมันมันที่สุดแล้วมันที่สุดแล้ว <laughs> อาการเหมือนคน in love มัน in love อะแต่มันเป็น in love แบบแบบคน คนที่เรารักแบบเราเรามันไม่ได้รักแบบผัวเมียนะมันรักแบบ แบบคนที่เขาปลื้มนะเออ มันก็เลย feel แบบมันเป็น feel แบบเออมันดีนะ ยายสาย ยายสายจ้างแล้วสั่งห้ามเลดี้เข้างาน <laughs> โอ้ยน้อผอตัวเล็กตัวน้อยไปเลย <laughs> เออ พอมีความสุขได้สองวันขายตั๋วได้เกือบสองหมื่นใบ <laughs> ทัวร์ลงเหรอทัวร์ลงแต่ขายตั๋วได้เยอะมากร้านแตก <laughs> คือก็เห็นใจนางอะเห็นใจนางที่แบบ เฮ้ย มันเหมือนมันมันจะดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันกลายเป็นแบบ เฮ้ยฉันไปทำฉันทำอะไรลงไปอะไรเงี้ยเออ ก็ เนาะ มันก็ผ่านไปแล้วอะมันก็มันก็ผ่านไปได้ด้วยดีแต่แบบ มานั่ง มันมานั่งระลึกถึงอะเออ ไผ่สิรักหล่อนเถ่ากะเถ่าบอสดใสเหี่ยวกะเหี่ยวโอ้ยฉันไม่สนใจหรอก ใครไม่รักฉันฉันรักตาจ้อย ฉันรักตาจ้อยของฉัน อืม นะคะ เจ้ามีความสุขข่อยก็ดีใจน้ำเด้อผอ โอ้ก็มีความสุขที่ละแม่ ชีวิตกับบ่ได้มีปุ่มมีหยังเออ สิมันด่าคนซัวกะด่าสิแหล้วเนาะอืม เบาแล้วก็ภูมิใจในตัวผอสู้คักจ้า สู้คักแม่ สู้คัก <laughs> เออ สู้คักอีหลีเด คือแบบ คือมันมันมานั่งคิดทบทวนน่ะ เราโอ้โหเรา สู้มาตั้งแต่แบบ มีนาปีที่แล้วนะน่าจะสักแบบมีนาเมษาปีที่แล้วอะ เลดี้บังเกิด คือต้นกำเนิดของเลดี้ แต่จะมาแรง หนักหนักเข้าในช่วงแบบพฤษภา นะเมษา เมษาพฤษภาอ่าแล้วก็เริ่มแบบ เริ่มเริ่มมีคนรู้จักแล้ว มิถุนามิถุนานี่อีอีอัญชันนี่เอาไปแขวนแล้วนะอี เอ้ยมันมันอีอัญชันน่ะมันแขวนมาตั้งแต่มีนาแล้ว แล้วทีเนี้ยมันก็ไปละลานโน่นนี่นั่นอู้มันทำหมดอีเนี่ย หน้าผอมีความสุขทำไมไม่เหมือนหน้าบัวบานเลยคะ ไม่รู้ค่ะ หน้าคนมีความสุขก็จะประมาณเนี้ยนะคะ ดูตาดิตาตามันบอกอ่ะ <laughs> ตามันบอกว่ามีความสุขนะคะ จริงใจดีค่ะตาจ้อยโชคดีเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดี ใช่ นางเจอแต่คนนี้แล้วนางนางเป็นคนที่แบบ ถ่อมเขาเรียกแบบหูภาษาน่ะเป็นคนหูภาษา นะคะ หน้าอิ่มเอิบใช่ บัวบานอมทุกข์บอกมีความสุขพนังว่าจิสุขจักโมงผอสุขจนอืด เออ โบบานอมทุกข์แต่บอกมีความสุข สมกับเจ้าสู้อยู่คอยติดตามเจ้าตั้งแต่ปีที่แล้ว ใช่ไหมแม่โอ้โหแบบฟาดฟันถือดาบ พี่คะนมจริงไหมคะ ปลอมมองไหนปลอมมองไหนสี่มาดูเอาปากกามาวง มันปลอมตรงไหน ฮะ นมกับของแท้ซิลิโคนกับของแท้ ซิลิโคนไม่ใช่ของปลอมนะคะซิลิโคนแท้นะคะเอาอะไรมาว่าปลอมคะ ยายสาย สิยุ้มหัวเด้ มาว่าฉันนมปลอมปลอมอย่างซิลิโคนกับของแท้ เฮ้ย หามา เฮ้ย ซิลิโคนก็แท้ อืมหนักไหมคะหนักอยู่นะแม่ หนักอยู่นะ <laughs> แต่มันนิ่มมันนิ่มมาก มันนิ่มมาก คือมันนิ่มเหมือนนมแท้เลย พอสิบอกเลยเด้อผู้ใดไปเฮ็ดนม ถึงแม้ว่าหมอจะบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องนวดก็นิ่ม ฟังข่อยโลด ยิ่งนวดยิ่งนิ่ม เพราะฉะนั้น นวดค่ะ อีหลี ปกติซิลิโคนรุ่นใหม่เนี่ยมันนิ่มอยู่แล้วใช่ไหมแต่มันมันยังไม่นิ่มเหมือนนมธรรมชาติ ต่อให้เขาเคลมว่าไม่ต้องนวด คุณนวดค่ะ เพราะอยากจะบอกว่าซิลิโคนคือของเหลว เอ้ยคือของคือสิ่งแปลกปลอมที่มันเข้าไปในร่างกาย มันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นผังผืดโน่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นคุณต้องนวดค่ะ นวดไปเลย เพื่อตัวคุณเองนะคะ ฉันบอกเลยเพื่อตัวคุณเอง ถ้าไม่นวดเดี๋ยวผังผืดมันจะจับ ซิลิโคนมันก็คือซิลิโคนมันคือของแปลกปลอม ในร่างกาย อืม เอาอย่าว่าพออ่อเฮ็ดนมเด้อ เอามันสิเหลียติ <laughs> ก็ทำไง ทำ แต่ว่าพอมันอ้วนขึ้นมันมันจะมันจะมองไม่ออกว่าทำ เพราะว่า เออมันมีไขมันไขมันมันเกาะ ถ้าผอมอ่ะ ถ้าผอมมันมันถึงจะเหมือนดูออก แต่ว่าก็มันก็ไม่น่าเกลียดนะ มันมันก็ดูมันก็ดูธรรมชาตินะ อีหลีเนาะพอเบิ่งธรรมชาติด้วย ไม่ไม่ไม่ดูเฟก แต่พอมันมันอ้วนขึ้นอ่ะ มัน มันก็จะมีไขมันเขาเพิ่มเข้ามาใช่ไหม มันจะดูไม่รู้เลยว่ามันคือทำมา มีแต่คนว่าตาจ่อยหรอคักรอจ้ะ ของข่อยก็ธรรมชาตินี่ก็ธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติ ธรรมชาติ สิมาเอียงบ่ธรรมชาติเนาะ อืม ข่อยนึกว่าของจริงมาตลอด เอามาของจริงเนี่ยมันจะมาของปลอมจังใดก็ตั้งว่าของจริง ซิลิโคนก็จริงไว้สิมาของปลอมอีหยังนมกับนมจริงไว้หมอกับหมอจริงมีใบอนุญาตบ่เป็นหมอเถื่อนเด้หมอจริง <laughs> ตัดจ้อยสิรู้บ่น้อมีผอกับนักเรียนกลุ่มหนึ่งฮักเจ้าหลาย นางรู้นางรับรู้ตาจ้อยนะนางรับรู้แหละตาจ้อยก็เป็นเด็กดีใช่ อืม ทางนี้นวดสุมือจ้าเฮ็ดมากคือการนวดเด้อแม่นวด ถ้าจะให้ดีให้ ให้ผัวถ้ามีผัวนะให้ผัว ให้มันจับให้มันครึ่งให้มันนวดยุงสั่นละนางก็บอกให้ผัวก็กำกำกำนั่นแหละ ดี เอ่อ ดีพี่เคย repair ไหมคะ กีจะบอกว่ากี กียังค่ะ เดี๋ยวฉันจะไป repair กีด้วยค่ะ ผอไม่จำต้องของปลอมใส่ตัวก็สวย เอาตอนแรกข่อยมองหน้าผอ แต่เบาถึงนมข่อยแนมท่านที่ ตาจ้อยเป็นคนจิตใจดีที่ออกมาจากภายในจากการพูดจา ก็ไม่ต้องปรุงแต่ง ใช่ นางบ่ค่อยปรุงแต่งดอก จริงๆ ของข่อยก็ธรรมชาติ ผู้ชายไม่รู้เลย เสริมมานิ่มมาก จริง เดี๋ยวนี้ซิลิโคนรุ่นใหม่บางทีแม่งแทบไม่รู้เลย <laughs> นิ่ม แล้วยิ่งเรานวดเข้าไปอีกนะ ยิ่งนิ่มเข้าไปอีกนะคะ อืม ญาติเคยเจอตัวจริงตาจ้อยบอกว่าหล่อมากขาวสะอาดอู้กับจังหวะปั่นคนอาบน้ำสิบรอบ เพราะว่านางจะแต่งตัวทำตัวให้ดูดีอยู่ตลอด เพราะนางต้องพบ นางสิเป็นคนแบบ ถ้านางออกไปข้างนอกก็ต้องแต่งตัวดี เพราะว่า นางไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งจะออกไปเจอใคร บางบางทีมันอาจจะเป็นโอกาสทางการเขาเรียกอะไรทางธุรกิจก็ได้ อย่างน้อยก็คือเราแต่งตัวดีตลอด ถ้าเราพบใครอย่างเงี้ย มันมันสามารถที่จะดึงดูดความสนใจ แล้วก็อาจจะต่อยอดเป็นงานธุรกิจหรือเป็นอย่างก็ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการแต่งตัวคือมีผลมีผลต่อชีวิตมาก ถ้าเป็นอินฟูเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ การแต่งตัวมีมีผลต่อชีวิต ถ้าตาจ้อยอายุสามสิบจะหล่อและภูมิฐานมาก จริง ถ้าถ้าตาจ้อยสามสิบนี่คือแบบเหมือนมันมันเต็มตัวมันแบบมันเต็มแล้ว แล้วแบบมันมันจะดูแบบอู้มันออร่ายิ่งกว่านี้อีกนะ แล้วถ้านางสี่สิบเนี่ยจะเป็นแบบ โอ้ จริงเพราะว่าผู้ชาย แล้วก็ผู้หญิงนี่แหละ คือเวลาอายุสี่สิบเนี่ย มันเป็นมันเหมือนแบบ มันมันใหญ่มาเต็มทีแล้วอะวัยนี้คือวัยกำลังแซ่บวัยนี้คือแซ่บความหมายก็คือว่า เป็นวัยที่เจริญเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว แล้วก็เป็นวัยที่ผ่านโลกมาแล้วประมาณหนึ่งก็ครึ่งชีวิตเนาะสี่สิบอะมันก็มันก็ครึ่งชีวิตแล้วแหละ ครึ่งชีวิตเนี่ย เวลาที่ สมมุติเราไปเจอใครเนี่ย มันมันมีประสบการณ์ไง มันมีประสบการณ์ชีวิตมาก ทุกๆเรื่องเพราะฉะนั้นมันก็จะแซ่บหน่อยนะคะมากมากค่ะเว้าเรื่องตาจ้อย พอออกมัวแต่รีวิวนมกับตาเรื่องตาจ้อยโนนพ่อแคบโพสอีกแล้วบาทนี่เอ้าแม่นตีเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านกันบาทนี่โพสอีกแล้วบ่โพสไม่บ่แม่โพสไม่แม่นบ่โอ้ยสภาพสภาพสิท่านเขาบ่เนี่ยยายตายสิท่านเขาบ่สภาพผัวผัวบ่ให้เคียงไม้ฉันเล่นผัวบอกว่าเธอไปใส่ภาษาอีหยังบูสันว่าเนี่ยเครื่องเครื่องใหม่ผัวแม่ฉันเล่นอ่ะเครื่องนี้มันจะเร็วมันเครื่องใหม่เนาะมันเครื่องใหม่เพราะเพิ่งเพิ่งซื้อมาปีที่แล้วแต่เครื่องนี้มันเครื่องเก่ากว่ามันจะโหลดได้โอ้ยศูนย์ค่ะคุณนะอือขิงมีคนขิงไปซื้อโทรศัพท์ใหม่เว้ยมีคนขิงเอ็นดูเครื่องพ่อใหญ่แคบฝันอีกแล้วดีได้แล้วสิเบิ้งพ่อใหญ่แคบพี่สายถึงบอกผอช้า <laughs> ใส่เนาะพี่แคปค่ะพี่แคปพี่พี่แคปแล้วฝันอีกแล้วเดี๋ยวเบิ้งไปเบิ้งความฝันแล้วก่อนขอบพระคุณค่ะคุณแม่กิษณาค่ะหนึ่งร้อยล้านบาทสมทบทุนนะคะซื้อ iPad ไป <laughs> สมทบทุนซื้อ iPad นะคะกราบขอบพระคุณค่ะแม่ค่ะ <laughs> มองดูจากด้านนอกไม่มีอะไรมากมายและทำเป็นมีความสุขแต่ตอนนี้ด้านในนั้นวุ่นวายกันมากๆและต่างคนต่างแซะกันเองและอิจฉากันเองมากๆปกปิดไปเถอะเดี๋ยวก็แตกออกมาเองอุ๊ยละเมอเหรือนี่อุ๊ยเขาเขาละเมอกลางดึกกันเลยเหรอ ละเมอเหรออันนี้แค่ละเมอนะ นี่แค่ละเมอนะถ้าถ้าไม่ละเมอจะขนาดไหนเนี่ย ฮะ ยายสายบล็อก nobody หน่อยเล่าเบาให้ไผ ใส่ nobody ใส่ใส่บัก nobody บัก nobody มันอยู่ใส่ ยายสายอยู่ใส่ล่ะ คือหาเมนบ่เห็น อืม มันก็คงอิจฉากันมันก็อิจฉากันแหละเพราะว่ามันเรื่องเงิน กันได้กับเรื่องเงิน ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็แตกกัน ต่างคนต่างแซะกันเอง และอิจฉากันเอง ปกปิดไปเถอะเดี๋ยวมันก็แตกออกมา <laughs> ฝ่าวแตกแน่ฝ่าวแตกแน่ซ้อยเร็วๆเนี่ยมันจะได้แตก อืม บ่เห็นคือกัน อุ้ยขอบพระคุณค่ะคุณแม่บ้านนอกชาแนลค่ะสองร้อยสี่สิบเก้าล้านคนนะคะกราบขอบพระคุณค่ะคุณแม่ค่ะอุ้ยอืมรวมค่า iPad อุ้ยขอบพระคุณค่ะแม่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ โอ้ย เลิศ เลิศ เลิศเวอร์ แล้วสิได้ iPad แล้วปะเนี่ย แล้วสิได้ iPad แล้วเงินเดือนเงินเดือนเดือนหน้าว่าก็จะไป หา หาจอบเบิ่ง iPad ก่อนปะเนี่ย จะไปหาจอบ iPad อืม เพจที่ เอ ไอ โพสต์เป็นในในเด้อมีเด็กๆเอาไว้อุ้มเล่นพะนะ เด็กๆเอาไว้อุ้มเล่นอุ้ย อุ้ย ไม่ซื้อมีเรื่องเด้อผอโอ้ย iPad เครื่องนึงเนี่ยเป็นหมื่นคนเด้อแม่ iPad เครื่องหนึ่งนี่เป็นหมื่นคนเลยนะแม่นะ เออ บ้านกับแขวเหรอผอแซะกัน ไม่มันน่าจะเป็นบานกับ เอ่อลิงกังนะ เพราะว่าลิงกังอ่ะก็ก็ปากปากใช้ได้เลยนะ ปากดีกว่าอี ปากดีกว่าอี อีพังพรอีกนะ อีอีบานเนี่ย นางปากดีก็จริงนะแต่ถ้าเวลานางโกรธนางอะไรมากๆนางจะเงียบ เงียบวันนี้พ่อระเบิดก็สิระเบิด ตูม คือ ทำลายล้างเลย สิว่าจังไดล่ะบัดนี้ ที่นี่เห็นตัวหนังสือสบายตา ทวงรถให้พ่อเปล่า เอ็นดูพ่อ เออถือขิงแล้วเอาเอาไผสิขิงหลายว่านี่ขิงหลายหลายพออสิได้ไอแพดไว้ไว้ <laughs> เอามามาขิงแล้ว เออสิไปหาซื้อไอพอไอแพดแล้วบัดนี้เพจ เอ ไอ ติ่งบัวบานพูดเหมือนประมาณว่ารีบมีท้อง มีน้องนะ ก็มันท้อง บอกแล้วว่ามันท้อง อืม ลิงกังคิดอะไรพูดออกมาเลยไม่ไว้หน้าบาน มันเป็นโรคไง มันเป็นโรคเป็นเด็กสมาธิสั้นจะเป็นแบบนั้น ถ้าถ้า คือสิบอกฉันก็บอกมา มันมันจะไม่ผ่านการไต่ตรอง บ่แม่นนั่งเครียดให้ผัวติ ให้ขาย ให้ขายหนาบ่หอมในรายการ อันนี้ก็มีส่วน วันนี้มันต้องทะเลาะเพราะว่าไปรายการ กับคำตอบ ให้รีบมี จะได้เอามาถ่ายคลิปหาเงินสบายใจละมั้ง เมียน เฝ้ามีเถอะ กระท้องป่องเด้ออกรายการนะเห็น มีอะไรบ้างที่ยายสายกับผอผิดพลาด ยายสายเรามีอะไรผิดพลาดไหมยาย ติ่งบานอวยว่าสวยกว่าดารา โอ้ย โอ้มึงสวยที่สุดแล้วค่ะมึงสวยที่สุดในสามโลกแล้วค่ะมึงสวยทะลุทางช้างเผือกเลยค่ะโอ้จะเป็นมึงงามแห้ง เออ เขี้ยวแห้ง ซัวแห้งพร้อม ใส่ชุดเมื่อนี้ที่ท้องน้อยมันออกท้องอ่อนๆแหละ ท้องบอกแล้วว่าท้อง ติ่งบานอวยว่าสวยกว่าดารา ลิงกำหอมมาลง แต่ช็อต feel นะ ช็อต feel นะแบบเขาขอให้หอมแล้วไม่หอม <laughs> ช็อต feel ดีเดีย เออ สวยแต่รูปจูบไม่หอมเขาเหม็นปากหรือเปล่า เขาเหม็นปากบอ สวยทะลุกระทะทองแดง <laughs> โอ้ยมึงสวยที่สุดใน แดนบาดาลแล้วค่ะมึงสวยที่สุดนะคะในการปีนต้นงิ้วเนาะ สวยทะลุกระทะทองแดง สวยทะลุยมบาลนะคะเออมัจจุราชนะคะยังต้องยอมมึงนะ งามแห้ง งามค่ะงามอีหลี งามที่สุด จักสิว่าจังได อืม สวัสดีจ้ามาช้าไม่ทันข่าวเลย เบิดข่าวตอนนี้กำลังกินกันอยู่